แค่นี้ไก่เราก็ตัวใหญ่ขึ้นแล้ว
โอ้ สุดยอดไปเลยแม่
ไก่จ้าไก่ ไก่จ้า ตัวละ 150 บาทเอง ใหญ่ๆ โตๆ เชิญเลยค่ะ
ไก่ครับ ไก่สดๆ ใหม่ๆ ครับ
ไก่จ้า ไก่ รับไก่ไหมจ้าพ่อหนุ่ม
อันนี้ขายไงครับ ไก่ครับ
ตัวละ 150 บาทเองจ้า
ไก่ตัวใหญ่ขนาดนี้ ขายแค่ 150 เองเหรอ
ใช่จ้า รับสักตัวไหมจ้า
งั้นเอาตัวหนึ่งครับ
ได้จ้า นี่จ้า
นี่ครับ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ นี่พ่อหนุ่มเป็นลูกค้ารายแรกของเจ๊เลยนะคะ
ครับ ขอให้ขายได้ดีนะ
เดี๋ยวเราไปเอาไก่มาเป่าเพิ่มกันนะลูก
โอ้แม่ พอเราทำแบบเนี้ย เราขายไก่หมดเร็วมากเลยนะแม่
ใช่ พรุ่งนี้แม่ว่าจะเอามาขายเพิ่มอ่ะ เราจะได้